เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมเป็นสองชามนะครับอยู่กับบอยอยู่กับโจ้อยู่กับดีมเนี่ยครับผม
มอน
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเอ้ยทำไมทุกคนเงียบหมดเลย
อ้าว
อืม
เหรอ
จบข่าวพระราชสำนักไม่มีใครพูดกับผมเลยไม่มีใครพูดเลย
เหรอ เดี๋ยว โอเคผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft แบบที่มีชื่อว่า Wipe Out นะครับผมซึ่งแบบนี้นะครับผมเป็นแบบที่เกี่ยวกับว่า Wipe Out ก่อนอื่นเราแปล Wipe Out แปลว่าอะไรแบบ Wipe Out แปลว่าอะไรครับดีม
ไวเอาแปลว่าสุนัขจิ้งจอกเอาแปลว่าออก
What the fuck
กูออกให้เนี่ย disconnected เนี่ย
เอ้ยใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยต้องถามโจ้ Wipe Out แปลว่าอะไร
แปลว่าคุณออกผมเข้า
เอางี้ Wipe Out อะไร
อะไรนะ
Wipe Out แปลว่าอะไร Wipe Out แปลว่าอะไร
ไว้เอาเหรอ
Yes
ไว้เอาไว้เอาไว้สีสีขาวเอาไปไว้ออก
ไม่ใช่
ตกอังกฤษยกแก๊งอ่ะบอกพูดเลย
เฮ้ยบอกว่า ก่อนอื่น wipe out แบบมันแปลว่าถูกเอาออกถูกเอาออกจากสุด
อ๋อ
แบบเนี่ยเห็นป่ะคือมันถูกผายตกน้ำใช่ป่ะก็คือถูกเอาออกเว้ยซึ่งวัน
อืมครับผม
ใช่
นี้เราอยู่แบบ wipe out เนี่ยผมซึ่งเป็นแบบที่เราว่าถูกเอาออกเนี่ยผมซึ่งแบบนี้แบบกระโดดเนี่ยผมก่อนอื่นเนี่ยผมเราจะเล่นแบบกระโดดนี้กันนะครับเรามาอ่านกติกาก่อนดีกว่าครับผมกติกาคือ
ครับผม
ไม่มีกติกาเนี่ยผมเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่า timer คือเวลาจับเวลาคือใช้เวลาเท่าไหร่เท่าที่คุณอยากจับเลย
อ๋อแล้วแต่เรา
ใช่ครับผมโอเคฮะก็วิธีการเล่นเนี่ยผมคือกระโดดไปกระโดดไปเรื่อยจนกว่าเราชนะเนี่ยครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับผม
เพราะฉะนั้น
ก็
เรานี่เห็นป่ะไว้โดนไปเอาไปคนหนึ่งละ
เออ อันนี้คือโง่นะอันนี้คือโง่นะ
อันนี้คือ
เฮ้ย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 โดนด่าโง่ชี้ฉลาดเลยเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ถึงบอยโง่ก็โก้นะ โอเคเริ่มจับเวลาครับผม3
<laughs>
2 1ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไล
อ่ะ
อ้าว
ค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยนะฮะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับผมจับเวลาวู้
ใช่ครับผม ไป ไป พี่มอนนำเอ้ยไอ้บอย
อุ้ยโอ
นี่ไงไอ้
้ย
โอ้
บอยไอ้บอยไอ้บอยอุ้ยลื่นลื่นลื่น
ยมือลื่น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 
ถึงบอยโง่ก็โก้นะ
โอ้พื้น
โอ้ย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 
เอ้ยให้มาโดนสีบล็อกป่ะมันโดนสีบล็อกป่ะ
เออ
ใช่
ใช่สีเหรอไม่น่าสีดิน่าจะสามนะ
โอ้เชี่ย โอ้เชี่ยโอ้เชี่ย
ฮึบอุ้ยตรงนี้อันตรายตรง โอ้ย
โอ้ยไอ้
รอบนี้ไม่มีวูดูนะรอบนี้ไม่มี
โอ้ย
ไอพี่มันมีอะไรขึ้น
วูดูนะ
ไม่
ตรงนี้ว่ะ
ไม่มีวูดูไม่มีวูดูไม่มีวูดู
ดู
ไม่มีไม่มี
แบบเด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยใช้วูดูนะบอกแล้ว
เอาโอ้ยอันนี้ก็แรงเกินไอ้บอยนะไอ้บอยนะไอ้บอยนะไอ้บอย
เออ
ฮะอะไรนะ
นะ ไอ้บอยใช้วูดูนะ
อุ้ยสวย
ไอ้บอยเด็กน้อยไอ้บอยเด็กน้อย
ใช่บอยเด็กน้อยเด็กน้อยเกิน
เอ้าพอมึงมาถึงจุดนี้ปุ๊บใช่ป่ะมันก็ไอ้นั่นหยุดเลย
อ๋ออ๋อ ใช่ ใช่อ่ะ
ใช่เหรออ้าวดี
เออ
อ๋อเดี๋ยว
ดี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 
โอ้ย
อ๋อมี checkpoint อย่างงี้นี่นะเออ
อันนี้แหละวะ
ไข่พี่ดีมาคาดขาวไหมทำไม
เฮ้ยทำไมตรงนี้แม่ง
อะไร ไข่
น้ำแยกเป็น ดิว
ชิบหายแล้วพี่มอน
What
ตรงนี้ขึ้นไงอ่ะตรงนี้ไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไงอ่ะ
แล้วเขาจะไปกันยังไงล่ะ What แล้วเขาไปไงอ่ะ
โอ้ย บาง
พี่ตรงนี้มันบั๊กเหรอพี่
เฮ้ยน่าจะบั๊กตรงนี้ผมว่าน่าจะบั๊กเว้ย
บังอีกแล้ว
ผมว่าจะบั๊กว่าอีกแล้ว
ผมว่าผมจมปักอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ย ดรีมเราเป็นคนอย่าจมปักที่เดิมเว้ย
โอ้
น
จะบอกี่จริงๆ
เออ
หนึ่งดอก
เราจม
ไปไม่ได้จริงๆพี่
สองดอก
เอ้ย
สามดอก พี่ผมผ่านแล้วโอ้ย
ไป เหี้ยอุ้ยผ่านแล้วอ่ะ
ผม
มาถึงจุดนี้โคตรยากจริง
มึงจะเด้งทำหาอะไรเนี่ยอ้าวแล้วแก๊ปกูหายไปไหนล่ะพี่ม่อนแก๊ปผมหาย
ไอตรงที่เมื่อกี้แม่งคือง่ายมากนะเมื่อกี้แต่เราไปไม่ได้
อยู่นี่ไอ้โอ้โหไอ้ควายเอ้ย
โอ้
อยู่นี่เพื่อน
มึงต้องมาดูตรงจุดนี้แม่งยากมากๆถึงมากที่สุดกูไม่ได้
โอ้
พี่แค่ตรงนี้ผมยังไม่ผ่านเลยพี่
พูดอย่างนี้
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยดูดิโอ้โหไอ้โจ้มันยากมากเลยโจ้เชี่ยเชี่ย
อืม สวย ยากจริงพี่โคตรยากเลย
เอาไปดูวะ
ไหนพี่
อ่ะลองไปดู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 
ตอนแรกว่ากูกระโดดไปได้นะทำไมตรงนี้กระโดดไม่ได้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ดอกแรกก็ไปแล้วพี่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ติดหัวพี่เมื่อกี้
มันติดหัวอะคือแบบ มันติดหัวด้วยมันลื่นด้วยคือผมก็ไม่รู้ว่า นี่คือความยากของมันนะฮะคือติดหัวอย่างเดียวไม่พอไม่ลื่นด้วยสองอย่างรวมกันคือนิพพาน
มันต้อง
โอ
เจะ
้
ใช้สูตร1
ย
หาร 2พี่
จะ
นอ
อะไรนะ
จะ
มันต้องใช้สูตร1 หาร 2
คืออะไรวะ
<laughs> แบบกระโดดไปก่อนแล้วค่อย spacebar
อ๋อ
แต่ใช้สูตรนี่ว่าขึ้นลงซ้ายขวา AB
ไอ้ยอดสุดที่อะไรเนี่ย
สูตรปืน
เอ้ยหูย
อุ้ยเบรกเบรกเบรก
เฮ้ยโอ้ยตกไอ้บ้า โคตรยากลำบากเหลือเกิน
อุ้ยดอกที่สามอ่ะพี่ดอกที่สามสุดเลย
เอาพี่บอยไปเริ่มทำไมตรงนู้นอ่ะ
เออ
ไอสัตว์แม่งฟอร์ดาเมจตาย
<laughs> นี่ไงเรารีบไงคราวที่เรารีบอะเราไม่กินแอปเปิลอ่ะ
<laughs> เอ้ย โอ้โห คือผู้ชมอะคือยากมากครับผมยากจริงๆฮะ
แคปกูไม่มีพี่บอลบอกแก๊ปถูก
ยากจริงพี่ยากจริง
นะไม่ได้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 เราได้แก้วรอบเดียวเราแก้วรอบเดียวพี่
แก๊ปหาย แก๊ปหายพี่แก๊ปหายพี่แก๊ปหายพี่
ไม่ได้น้องไม่ได้น้องแก้วได้แค่รอบเดียวน้องเลยให้เราก็ได้
โอ้
เอาแก๊ป
โอ้โหแบบ
ใครอยู่กับผมหนึ่งชุดวะเนี่ย
ผมก็ได้พี่
อ๋อเมื่อ
เจ้าบอย
กี้เพิ่งติดตัวกับผมเมื่อกี้
โอ้โหตรงนี้ยากจริงตรงนี้ยากจริงยากมากเลย
ได้ทุกคนปะผมก็ได้นะ
เอาไปดูวะ
บอยอยากได้ไม่เอานะเพื่อน
ไม่เป็นไรกูมีแล้ว
โอ้โหไปไม่ได้จริงเหรอพี่
ยากอันนี้ยากจริง
ยอมแพ้
อุ้ยอันนี้ยอมแพ้อะอันนี้คือผมเองก็ยอมแพ้เหมือนกันนะคือโดดติดหัวธรรมดา
แต่ว่าถ้าผ่านอันนี้ไปแม่งก็ง่ายไหมอ่ะดูทรงอะ
เออ
นู่นอะเส้นชัยอยู่นู่น
คือดอกที่สามมันไปไม่ได้เลยอะ
เพราะฉะนั้นเว้ยถ้าใช่อย่างนั้นเว้ยเพราะฉะนั้นอะเราไปให้ได้เว้ยต้องผ่านให้ได้คือต้องพยายามอะพยายามมา
นี่
พยายามมานานด้วยพี่
นาน เออ
พยายามมานาน
เฮ้ยโอ้โหไปไงวะดิม
อุ้ยอีกนิดเดียว
มันต้องรู้ trick เว้ยแต่ผมไม่รู้ trick ไง เวรเก่าแล้ว
ต้องให้เทพปากกัวมาเล่นแล้ว
ทริก
เทพปาโกคนไหนครับ เฮ้ย
ไม่รู้ครับ
เก่งปาโก
ไม่รู้ครับ
เก่ง
ไม่รู้ครับ
คือเก่งเก่งกว่าผมก็ไม่มีแล้วครับในไทยอ่ะ
นี่
โอ้
เออ
ย
โอ้โหดูพูด
<laughs> ขนาดเก่งยังไปไม่ได้จริงไง
<laughs>
เอ้ยอย่าพูดคำนั้นออกมาโจ
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่โชว์น้องให้เดี๋ยวพี่โชว์ให้น้องดูเองพี่แค่อยากจะเล่นให้มันถ่วงเวลาครบ10 นาทีเฉย
นี
ไม่พี่แล้วใคร่แพ้ใครแพ้ทำอะไร
ๆใครแพ้เหรอคืองั้นก็ไอ้บอยแล้ววะจะถามจะไป
<laughs> แพ้ทุกงาน
เอาเยอะทำไม
โอ้
เฮ้ยโจโจ
เอาดิ
เฮ้ยโอ้โห คือระดับเทพมาโกยพี่นะ
เฮ้ยโอ้โหจะได้อยู่แล้วพี่เมื่อกี้
พี่จะบอกไว้เลยโจ
ครับ
ว่า
ว่าไง
ที่เล่นนานอ่ะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะถ่วงเวลาให้ครบ10 นาทีเว้ย
โอ้ยเยส
นี่
ไม่เคยไปผ่านไอ้นั่นเลยนะ
คือแบบ
<laughs> ล่วงตลอดเลยนะ
<laughs> ไม่คือพี่แค่ถ่วงเวลาครบ10 นาทีเฉยเว้ยแต่คือถ้าเกิดแบบครบ10 นาทีปุ๊บแบบพี่ไปแบบ speed เลยเว้ย
นี่
อันนี้กี่นาทีแล้วพี่
อันนี้9อันนี้9อันนี้9
ไปเราดู10 นาทีโอ้ยเยสเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อยังไม่มันยังไม่ครบไงยัง9อยู่เว้ยยัง 9อยู่ยัง9 อยู่
อ๋อยังก้าวอยู่ยังก้าวอยู่
อ๋อเมื่อกี้จะผ่านได้ไหมพี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เมื่อกี้แบบ <laughs> ผลักกูใครผลักกู สภาพมา ผลักกูก็ได้ดิ
โอ้ย ไอ้บอยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชมฮะไอ้บอยอะไอ้บอยอยู่ไหน
ฮะผมไม่เคยโกงผมอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บอยไม่โกงเว้ย
พี่บอยผ่านตรงนั้นได้ก็มาเจอจุดตรงนี้อีกอะ
โอ้อันนั้นกูยอมแพ้ถ้าไปเจอตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยว
เกือบถึงแล้วเมื่อกี้เกือบถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 ท่านผู้ชมฮะ10 นาทีแล้วไหม10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว
เอ้ยไอ้ แม่งเด้ง
นี่
โจ้10 นาทีแล้ว
ดูผมโอ้โห
10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว
ไปไม่ได้เหรอพี่
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง อุ้ย10 นาทีแล้วเว้ย10 นาทีแล้วเนี่ยดูไว้ดูเป็นตัวอย่างไอ้น้องหนู
โอ้โห
มันกระโดดยังไงใครรู้ทิกช่วยบอกที
โอ้ย
ฮึบนี่ฮะ
ใครรู้ที่คอมเมนต์ทีครับ
เฮ้ยอุ้ย ใครรู้ที่คอมเมนต์ได้นะฮะอยากจะบอกว่า so hard hard มาก ฮึบ
มันลำบากตรงที่ติดหัวเนี่ย
เฮ้ยเออมันลำบากต้องติดหัวจริงต้องติดหัวนี่คือลำบากจริง
เฮ้ยบอยมาแล้ว
ไอ้บอยมาแล้ว
<laughs> แล้วมันก็ตกไปอีกแล้ว
<laughs> จบแล้ว
ไม่น่ามาเลยบอย ไม่น่ามาเลยจริงนะบอยนะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไอดีมาไม่น่าพูดเลย
โอ้ก็ให้กำลังใจเพื่อนไงเออ
ตกใจไงเขินแบบว่าเขิน
เฮ้ยเขาเรียกว่าเขินเขินจะตกเขินจะตกเนาะ
แหม
เฮ้ยผมว่าเราต้องแบบช้าๆว่ะพี่
ตกสอง
slow slow อะ เชื่อ ผม
slow life อะไรเงี้ยเหรอ
เชื่อผมผ่านแน่นอนดูนะดูโจ
ไปเลย เข้าไป
เห็นไหมโอ้ย
เนี่ย
มันติดจริงๆพี่มันไปไม่ได้จริงว่ะ
เออติดอ่ะ
สเปคมาเป็นแล้ววะ
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ
ลุงงี้ผมน่าดู
ผมรู้แล้ว
YouTube ก่อนเป็นการบ้านอะไรอย่างงี้
อุ้ย
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
อุ๊บ นี่
โอ้
อุ้ย
ยลื่น
พี่บอลบัง
อุ้ยโอ้ยโจมดัน
เฮ้ย
เฮ้ยได้เล่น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 
เฮ้ย มันอันนี้ยากเกินอันนี้ยากเกินจริง
ลื่น
โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยปืนลื่น
ไปไม่ได้อะ
ยากเกินตัว
โอ้ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงกระดาษนี้ดี
วูดู
ไปกันหนึ่งคน
วูดู
ว่ามูดูช่วยไม่ได้ อุ้ยคือมันลื่นอ่ะคือถ้าพื้นปกติ
เฮ้ยบุเอ ไอบอยไปได้เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ไอบอย
มันจะโชว์เทพไอ้บ้ามันจะโชว์
เฮ้ยวันตบมือที่หลังดังกว่าว่ะตบมือที่หลังดังกว่า
พี่เขาเรียกว่าพี่บอกไม่โกงคือผมไม่โกงไงคือ
นี่เป็นไง
อ่ะ แล้วไง
อ้าวแล้วลื่นเลยเหี้ย
พี่ว่าขอให้ล่วงขอให้ล่วง
แล้วล่วงเลย
ล่วงซะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อุ้ยอุ้ยเยส
เฮ้ยเฮ้ยโชโก้นะ
อีเก้โทษนะ
ก็บอกแล้วว่าครบ10 นาทีผมก็แบบผมก็แบบนะ
มึงไปสักทีดิวะ
ก็
มึงจะมากูทำไมโจ้ไอ้ดีไอ้เหี้ย มากูทำไม
พี่บอลเดี๋ยวผมตามพี่
มึงไอ้เหี้ยนี่ให้กูขึ้นไปให้กูไปกันต่อเนี่ย
เอา
อ๋อนี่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 ดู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  นี่มีการต่อ
โอ้โหเชี่ยได้แล้วเมื่อกี้
คุณผู้ชมฮะมีการอย่างนี้ด้วย
เวน พี่ผมรู้ทริคแล้วพี่ดีมเมื่อกี้
แต่ก็โก้อยู่นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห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  ชึบ
เอาอีก
อุ้ยพี่โทษ
เอาเฮ้ย
โอเค
เอ้ย
โอ
เอ้ยเอ้า
เฮ้ย้ผ่านแล้วเว้ย
ผ่านแล้ว
โอ้โห
ผ่านแล้วเว้ยโอ้โคตรง่ายเลยว่ะเพื่อน
พี่บอลผ่านไหมเหรอ
เออโคตรง่ายเลยว่ะพี่โอ้โหโคตรชิลเลย
เฮ้ย
ชิลเกิน
เฮ้ยเอามา
มีแบบที่ยากกว่านี้ปะ
คิว
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 ขอหนึ่งพวกมึงอะกลับมาด่านนี้ก่อนยังไม่ผ่านกันเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ตายจบข่าวพระราชสำนัก
อ่าอ่า
ทุกคนนะเอ้ยแต่เราจะเอาความง่ายขึ้นนี่
เอ้ยเอารีบไปกันใหญ่เลย
นี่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 เห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น เนาะ
ใช่พี่ใช่ พี่แกล้งผมปะเนี่ย
มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นง่ายขึ้น
บอกง่ายขึ้นแล้วแม่งติดไม้
อะไรใครแกล้ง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 
พี่แกล้งผม
เวน
ใครแกล้งใครแกล้ง
โอ้ยแม่งปืนลื่น
ใครแกล้งอะไรมึงไม่มีไม่มีใครแกล้งใครแกล้งใครแกล้งพูดกับพี่มา
อื้อ
เอ้า spacebar ไม่ติด
น่าพี่โอ้ย
ชัวร์
นี่เลย
ว่าแล้วทำไมกูกระโดดติดหัว
ชัวร์
<laughs> พี่บอยบอก spacebar ไม่ติด
เอ้ยอะไรวะ
ไอ้เจ้าอะไรนะกระโดดหัว
เมื่อกี้ผมถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยแต่ว่าเนี่ยโอ้
แต่ว่าอะไรตุกๆวะไอ้เหี้ยโอ้โห ติดมือโอ้ย
เอ้ย
มึงจะตีกูทำไมอะไรอยู่แค่นี้มันก็จะมาผ่านกันไอ้เหี้ย
อะไร อะไรเจ้า เจ้าเจ้าเป็นไรเจ้า
เดี๋ยวพี่ไม่มันต้องเช็คก่อนเนี่ย
เจ้าหวาน
โอ้เอา
เช็ค
ระแวง
โอ้พี่ว่ายิงขายแก
เฮ้ยไอ้บอยโอ้ย
เฮ้ย
โจ้หวาดระแวงแล้ววะโจ้
อุ้ย
คิดมากไปหรือเปล่าหมอ
อย่าไปคิดมากไม่ต้อง
เช็คเช็คเช็ค
นี่ขนาดไม่มีกับดักเลยเนี่ยยังจะไม่ผ่านกันอีกเหรอ
เช็คกับไมโครโฟน ผ่านพี่ผ่านแต่แค่แบบว่าออกลูกระแวงเนี่ย พี่แกล้งผมอีกแล้ว
อะไร ไอ้แกล้งอะไรไม่ได้แกล้งเลย
มึงเห็นอะไรไม่มึงเอามาไปจิ้มแล้วมึงเห็นเชี่ยอะไรบนหัวไม่รู้เหี้ย
พี่ตีผม จิ้มตูดจิ้มตูดพอง
โอ๊ย
เอา
ผ่านยังไงก็ผ่าน
เริ่มใหม่นะครับโจ้เริ่มใหม่นะครับ
โอ้โหแม่งโอ้นึกว่ามีบันได
เฮ้ยโอ้ย
โจ้
พี่ไปทำให้มันลื่นใช่ไหม
โจ้
อะไร
ผมรู้
กูไม่เกี่ยวกูไม่เคยทำอะไรเลย
เอ็งเห็นบันไดตรงนู้นป่ะ เอ็งเห็นบันไดตรงนู้นป่ะ
เนี่ยพี่แกล้งพวกผมเนี่ยไม่ได้ละไม่ได้ละ
อ๋อเออพี่ม่อนมันมีบันไดเริ่มใหม่อยู่พี่ตรงนู้นอ่ะ
ไม่เกี่ยวเว้ย ไม่เกี่ยวอันนั้นก็ไม่ใช่
เออใช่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 
<laughs>
<laughs>
อยากขึ้นมาอยากขึ้นบันไดขึ้นอยากขึ้นบันไดขึ้นแล้วแต่พวกมึงอะทำอะไรก็ทำ
อย่าเก้อย่าทำ
อย่าเค็ม
ขึ้นก็ขึ้นได้ขึ้นก็ขึ้นได้ขึ้นก็ขึ้นได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้าม
โอ้โห พี่เดี๋ยวมันฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ้
โอ ยอีกนิดเดียวโอ้ย
โอ้ยไอ้โจแล้วโจแล้วโจแล้วเว้ย
ไม่ได้ละไม่ได้การละ
เช็คเลยโจเช็คเลยโจ
ไม่ได้การละ
โจเช็คโจเช็ค
โอ้ย
เอาง่ายนะพี่ถ้ามีแบบกระโดดถ้ามีแบบกระโดดอย่าเชิญผมมาแม่งเลยกระโดดไม่เป็น
เวน พี่บอยเอา ว่าบล็อกบาเรียแน่เลยนี่ใช่ด้วย ชัวร์
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี
พี่บอยหัวหมอ่
วางกล้วยแน่เลยอะ
ผมไม่ได้มาอะไรเลย
โอ้ย
ไม่มันลื่นเกินพี่
พี่ดีมผมว่าพี่บอยอยากมีมวยว่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่โอ้
มวยอะไรวะ
ไม่
โอ้โหโอ้ย
เอ้ย
ไอ้โจ้ย
ช่วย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 
ช่วยไงพี่ ช่วยแพ้ใช่ไหมพี่
ช่วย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 ผ่านไง
อ๋อช่วย เอ้ยพี่โอ้โหชิบกายละ
ช่วยไงช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แน่ใจ
แน่ใจ เชื่อพี่ไอ้น้อง เอ้ย
easy
เอ้ย
เนี่ยพี่อีกแล้วผมว่าไม่ใช่ละผมว่าพี่แกล้งผมละไม่ใช่ละ
ไม่เกี่ยวตอนนี้ไม่เกี่ยวตอนนี้ไม่ได้
เฮ้ย
เห็นป่ะไอ้บอยก็ผ่าน
เออ
เอ้ย
อะไร
คิดไปเอง
อะไรดิคิดไปเองคิดไปเองคิดมากนะเนี่ยคิดมากเราเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ยผ่านแล้ว
เอ้า ไอ้เจ้าผ่านแล้ว
วู้
เฮ้ยแปลว่าเหลือสองคนเหลือแข่งกันสองคนเหลือแข่งกันสองคนเหลือแข่งกันสองคนโจโจโจเกมมาสามไอ้โจเกมมาสาม
ผ่านแล้วเว้ย เอาแล้วไง กูโดนเล่นแล้ว
โอเคพี่ เก็บหมดยังไง
กูโดนแล้ว
เอ้ยกูลืมไปกูไม่ได้ปรับเกมหมดไม่ได้ปรับเกมหมดเกมที
พี่บอสคลิปแม่งไม่จบสักทีเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องแข่งต้องแข่งให้จนหักคุยก่อนเจอผู้แพ้เว้ย
อยากรู้จริงแพ้ทำอะไร
กูยอมแพ้เลยแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บอยทำอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ย อ่ะตกนี่เริ่มตรงไหนอะพี่
เอาเริ่มไหนนู่นเลยอะ
โอ้โหจบข่าวพระราชสำนัก
เรื่องใหม่ไกลครับพี่
โอ้โห
เริ่มไกลนิดนึงนะ
เกือบดีใจแล้วเกือบ
นี่ขนาดเอาบล็อกบาเรียมาเพิ่มให้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวดูดิเอาปกติ
ใช่เหรอผมไม่เห็น
ตรงนี้ปกติตรงนี้ไม่มีอ่ะต้นนี้เอาเพิ่มเอามาเพิ่มไปเลย
ฮะ
กูกระโดดแล้วกูกระตุกชิบหาย
อันนี้มันดีหรือไม่ดีพี่เพิ่มเนี่ย
เอ้ยชนกูทำไมวะเพื่อน
ก็ดีดิ
ไอ้
หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
กูไม่ทำอะไร
บอย
หัวร้อนแล้ว
กูจะไม่ทำอะไรนะเลยนะกูว่ากูยืนเฉยกูยืนเฉยกูแล้วนะดีไหม
เลือดมันร้อนอ่ะยาวพี่ไอ้น้อง
หัวร้อนจ้า
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
อืม
เอากูเพิ่มบล็อกเลยแล้วเพิ่มบล็อกเลยแล้วกันลื่นกันลื่นกันลื่น
เออ
ได้ป่ะโอ้โหดีป่ะ
เอ้ย ผมลื่นอีกแล้วอะ
แต่ตรงนี้โดดไม่ถึงนะ กูจะบอกว่าโดดไม่ถึง ต้องโดดจากไม้ดิ
ตรงรั้วพี่ผม เอ้ยตรงรั้วผมได้นี่หว่า ตรงไหนวะ เอ้ย
อะไรวะ
เอาโอ้เนี่ยดูนะดูนะอยากแกล้งเองนะเออ
อะไร
พี่บอยหัวหมอว่ะ
อะไร โหไปเรื่อยมึง
เอากูไปไงวะเนี่ย
เอ้ยนี่อันนี้มันยิงไงวะ
พี่ทำไม
กลางพี่
เฮ้ยโอ้โหโง่อีก
ต้องยิงผมเลยวะ
เอายิงไปแล้ว
พี่กู game mode บินนะกู game
บอ
เฮ้ย
mode
ยบอยเชื่อกูบอยวูดู
ฮะ
วูดู
มูดู
เนี่ยดูดิอ้าวดูดิได้เล่นนะ
เฮ้ยกูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิงไอ้โจ้ยิงไอ้
ได้เล่นนะ
ไม่พี่ผมไม่ได้
โจ้ยิง
game mode นะ game mode ศูนย์พี่มันลากผมมา
ไอ้โจ้ยิงไอ้สัส
ชัวร์พี่มันหัวหมอ
เอางี้ดีกว่าพี่อยากให้ใครแพ้ดีกว่า
อย่าให้บอยแพ้ว่ะ
รู้กันอยู่
ใช่
นั่น
ใคร
งั้น
ไงว่าแล้ว
แสนซับ
เฮ้ยตีไหมวะเอาไงวะ เอาไงวะบอย
เอางี้ดีกว่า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 เนี่ยพวกมึงมาตรงนี้ดีกว่ามาง่ายดิ เออแล้วมาแข่งกันอะใครถึงได้ใช้ก่อนคนนั้นก็ชนะไป พวกมึงก็วิ่งเลยดิวะจะกดย่อทำไม
ทำไมพี่ อ๋อตามทางนี่หว่า นะมีเหลี่ยมมีหลงมีเหลี่ยมอ่ะดูดิดูดิพี่ดูดิคนขี้โกงมันต่อยผมอ่ะพี่เอ้า
โอ๊ย
นี่ไงนี่ไงแม่ขี้โกงไอ้โอ้ย
ไอ้โจไม่ทุบพี่อ่ะโอ้โห
พี่เอาดูดิพี่ดูดิ
ไม่ใช่ผม
ดูดิดูคนขี้โกงคนขี้โกงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้พี่พ้องมาเรียนกันอยู่
แน่แน่แน่โจเราเอาพี่น้องกันมานานโจ
ไม่พี่ไม่ใช่ผมนั่น
พี่มอน
เฮ้ยบอลไปตีมึงไอ้บอลไปต่อยมึงอะ
ไม่
เปิดก่อนได้เปรียบริมเปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ย โอ้
ไอ้มึงก็ไป
เอาเฮ้ยไม่
เหลือพี่ดีบอก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่จริงไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ตรงนั้นไม่มี
คือ คือ
มันต้องตับ
พี่ไม่ใช่พี่ฟังผมเอาใหม่ได้พี่
อะไร
เอาไม่เชื่อลองเอาใหม่
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ตรงนั้นไม่มีมึงมาเด็กมึงวิ่งก่อน
มันก็ใครบอกว่าเอาเลยเอาเลยเอาไปเลย <laughs> ไม่รอเลย เมื่อกี้อ๋อผมก็คิดในใจเอ้ยน่าจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่มีชงไม่มีช่วยอะก็แบบวิ่งเต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหวิ่งกว่าพี่ตูนอีกอะ จบแล้ว
เฮ้ยบทลงโทษอะไรดีวะเอาอะไรดีวะบอยคิดดิคิดดิ
ตามสบายเลยผมไม่ได้หมั่นไส้อะไรดีหรอก
แต่ผมไม่ได้หมั่นไส้พี่ดีม
นี่โอ้โคตรเพื่อนนะโคตรเพื่อนอะโคตรเพื่อนโคตร
บอย
ขนาดไม่ได้หมั่น
เพื่อน
บอย
ไส้นะตีพี่ลงกี่รอบ
กูให้มึงคิดกูให้มึงคิดบอยกูให้มึงคิดกูให้มึงคิด
ไม่พี่คิดเลยผมไม่คิดทำอะไรเพื่อนอยู่เนาะ
นี่โอ้โหโคตรรักเพื่อนอ่ะ
โอ้โหย
เป็นคนดีออกสื่อ
โอ้โหงาน เกมแบบต้องเลี้ยงอะไรบ้าง ต้องเลี้ยงอะไรแล้วอย่างเงี้ย
มึงเลี้ยงกูเหรอ
เออกูต้องเลี้ยงแล้ว
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าโจ้
ครับพี่
ที่อย่างว่าโจ้เป็นคนที่ แบบเรียกไงคนตีสุด
สันดานหมา
<laughs> ใช่ได้
โจ เราก็พี่น้องกันมานาน
โจ้ อยากลงโทษอะไรดีครับ
เราก็พี่น้องกันมานาน
พี่ ไม่พี่ผมเป็นเด็กนิสัยดีรักพี่รัก
เห็นไหมพี่เห็นไหม
ต้อง ความคิดผู้ใหญ่คือพี่ม่อน
อ๋อ shit กันดีไม่โดนลงโทษเลยเพราะว่าติเอกฉันท์เราเอาประชาธิปไตยไง
พี่ต้องเป็นคนลงโทษ
เย่
เอ้ยเราต้องเอาคนที่ขี้โกงขี้แกล้ง
ใช่พี่ถูกต้อง
ผมไม่ได้เอ่ยนามรู้ตัวเองดี
ไอหัวงอกเอ้ยไม่ใช่
ดีม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูไม่คิดมันโทษบทลงโทษมึงนะเพื่อนนะกูไม่ได้คิดนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันโทษโทษโทษเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ประชาธิปไตยบอกมาว่ามึงต้องโดนอ่ะดีไอ้บอย
โอ้โห
พี่ต้องยอมรับความจริงแล้วแหละ
บอย
ศาลสั่งมา
เอางี้บอย
บอยเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนเอา
ทำ
โอ้โหดูดิ ออกสตินะ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันนะ part หน้าโอเค part นี้เนี่ยผมคนดูมากเลยนะฮะเจอกันคลิปหน้านะผมก็ฝากไลค์
ครับผม
subscribe ด้วยนะผมก็เฮฮานะฮะ
เฮฮาปาร์ตี้ครับ
ไม่ต้องซีเรียสเพราะอาจจะไม่ได้เก่งกระโดดมากขนาดนั้นนะครับผม
ใช่
เนาะ
ใช่ผม
ใช่ครับ
ไอ้โจอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมพี่ อ้าว
เล่นโอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บายบายแจ้เย่